หนูว่าฐานใบเดิมเนี่ยใบแรกของพ่อเนี่ยนะมันก็ส่งผลไปจนถึงในช่วงของพัฒนาของใบชุดถัดไปอะพอใบใหญ่เนี่ยพอฐานใบมันดีมันเยอะปริมาณการแตกของพ่อมันน้อยหนูว่าไอ้ปัญหาเรื่องแตกใบอ่อนช่วงการขึ้นลูกเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงแต่ถ้าบางสวนนะพ่อเนาะเท่าที่หนูไปดูบางสวนอาจจะเป็นลักษณะต้องการฐานใบเล็กตั้งแต่แรกทำใบเล็กตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ใบชุดหนึ่งชุดสองเลยอยากได้ใบเล็กๆหนูว่าแบบนั้นน่ะโอกาสที่การแตกใบอ่อนมาในช่วงของการขึ้นลูกเล็กก็จะมาได้เร็วขึ้นเปอร์เซ็นต์การแตกก็จะมากขึ้น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการกักโศกการกักโศกจังหวะของการขึ้นน้ำถ้าเราชัวร์เรื่องการได้ดอกแล้วนะพอเนาะว่าไหม
ระยะเวลาตั้งแต่ดอกผ่านพัฒนาจนผ่านแล้วจนกระทั่งก่อนถึงดอกบานเนี่ยสามขั้นตอนคือลมแล้วก็หนาวแล้วก็ไรแดงอ่ะในระหว่างทางตรงเนี้ยไอ้ใบชุดข้างในเนี่ยมันจะเริ่ม
อือฮึ
ค่อยๆทยอยลงทยอยร่วงแต่กักโศกมาก มันก็ห้าเปอร์เซ็นต์หนาวมาถ้าไม่ช่วยน้ำช่วยตอนตีสามตีสี่ตีห้าเวลาอุ่นกลับ มันก็หล่น
ค่ะมันก็ร่วงอีกค่ะ
อ่าลายแดง มันก็หล่นอีก
ค่ะ
ครับเดี๋ยวมีประเด็นที่จะให้พ่อกับอาจารย์ลำแพนช่วยกันวิเคราะห์ในอยนึงว่ามันถูกหรือผิดนะก็คือเรื่องของใบใหญ่กับใบเล็ก ก็คือถ้าเรามองมุมมึงเนี่ยเขาบอกใบเล็กเนี่ยมันก็สะสมอาหารได้เร็วฉีดยาฉีดอะไรได้ทั่วทั่วแต่ถ้าใบใหญ่เนี่ยสะสมอาหารก็ช้าเพราะว่ามันมันกินเยอะแล้วก็เวลาฉีดยาฉีดอะไรก็เยอะแต่ปีเนี่ยคุยกับชาวสวนบางคนเนี่ยเขาบอกว่าใบใหญ่กับได้เปรียบ เนื่องจากว่าใบเล็กเนี่ยแล้วช่วงที่อากาศมันปิดฝนตกมาตลอดเนี่ยเขากลับกลายเป็นไปเจอว่ามันมีการแตกใบอ่อนมากกว่าใบใหญ่ คราวนี้ก็เลยจะให้พ่อกับอาจารย์ลำแพนลองมาคุยเรื่องนี้ที่ว่าใบใหญ่ใบเล็กจากประสบการณ์พ่อ มันขึ้นอยู่กับอะไรที่เราจะเลือกใบใหญ่หรือใบเล็ก
มันขึ้นอยู่กับอะไรใช่ไหม
ไม่หยุดอย่างนี้ใช่ไหม
เรื่องใบใหญ่ใบเล็ก เพราะว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเสือทั้งหมดนะขึ้นอยู่กับฐานของดินเป็นตัวตั้งต้น ส่วนเจ้าของอ่ะมันขึ้นอยู่กับไม้หนึ่งอ่ะคือดิน
อือฮึ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไม้สอง
ค่ะ
ไม้หนึ่งมันส่งมาดีอ่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นไม้สองเนี่ยวิ่งยังไงมันก็ถึงเส้นชัยอ่ะ แต่ถ้าไม้หนึ่งหรือดินมันไม่ดีอ่ะ ใส่ปุ๋ยการตอบสนองการปลดปล่อยธาตุอาหารมันก็สู้ฐานดินเดิมดีๆไม่ได้
อืม
แต่ถามว่าถ้าจะให้เลือกอ่ะพอเลือกใบใหญ่ ใบใหญ่มีเปรียบการเลี้ยงลูกเก่งกว่า แบกลูกได้เยอะกว่าตัดลูกแล้วโทรมน้อยกว่ามันมีข้อได้เปรียบอยู่เรื่องเดียวคือใบเล็กนะออกดอกง่ายกว่าพืชทุกอย่างถ้าใบเล็กจะออกดอกง่ายทุกสายพันธุ์แต่ถ้าพูดถึงการเอาผลผลิตไว้ปริมาณผลผลิตคุณภาพผลผลิตยังไงใบใหญ่ได้เปรียบกว่าได้น้ำหนักดีกว่าได้การตลาดที่แน่นอนกว่า
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นช่วงปีก่อนหรือปีก่อนนานเขาบอกว่าใบเหล็กอะออกดอกง่ายอย่างที่พอว่าแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อยพ่นยาพ่นอะไรน้อยแต่พอมาปีเนี่ยเรามาเจอว่าฝนมันตกชุกเนี่ย ชาวสวนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาบอกว่าใบใหญ่ กลายเป็นคนได้เปรียบ
กระตุ้นง่าย กระตุ้นง่ายออกใบอ่อนง่ายใบใหญ่อะออกใบอ่อนง่ายในยามหน้าฝนเนี่ยออกใบอ่อนง่าย ปัญหาหน้าฝนคือมันไม่แตกใบอ่อนแล้วมันมันสุดท้ายวงจรการทำสารมันเคลื่อนวงจรทำสารมันเคลื่อนบังคับไม่ได้อะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไปได้ยินมาเขาบอกว่าใบใหญ่เนี่ย ตอนเนี้ยเดือนตุลาเนี่ย พอเป็นใบใหญ่เนี่ยมันกลับกลายเป็นแตกใบอ่อนน้อยกว่าไอ้ต้นที่เป็นใบเล็ก
ทุเรียนที่มีฐานใบชั้นในที่แข็งแรงหนาจะเป็นทุเรียนที่แตกใบอ่อนถึงแตกก็แตกสั้นแล้วเขาไม่แตกรุนแรงเหมือนกับทุเรียนใบน้อยทุเรียนใบเล็กนะทุเรียนใบเล็กแตกกว้างนะ
อืมค่ะ
แตกยาวนะ
เพราะนั้นใบใหญ่กับใบเล็กเนี่ย เกษตรกรต้องเข้าใจเลยว่าใหญ่เราเป็นยังไงเล็กเราเป็นยังไง แต่ว่าอย่างที่พอบอกเห็นโดยก็พอนะที่ว่าไม้หนึ่งเนี่ย ใบทุเรียนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดินคุณดีไหมถ้าดินดีปลดปล่อยธาตุอาหารดีมีอินทรีย์วัตถุใส่ปุ๋ยกระตุ้นไปหน่อยนึงใบก็หมายใหญ่สมบูรณ์
แต่ถ้าจะเอาให้ใบให้ใหญ่โดยการใช้พวกคาร์โบไฮเดรตไม่เห็นด้วยเลยนะใช้คาร์โบไฮเดรตก็ใบใหญ่ได้ถ้าเปรียบเหมือนในคนในสัตว์มันคือโตแบบไขมันนะ มันไม่ใช่ใหญ่กล้ามเนื้อนะ มันใหญ่ไขมันนะใหญ่โดยคาร์โบไฮเดรตใหญ่ไขมันแล้วมันจะแถมโรคถ้าจะต้องการทำให้ใบใหญ่ต้องแต่งทางดิน ต้องใช้เทคนิคการแต่งทางดิน
อืม
เดี๋ยวมาดูขนาดใบกว่าอาจารย์ลำแพนนี่ใบใหญ่กับใบเล็กลองดูข้างล่างกันดีกว่าครับนี่เห็นชัดเจนเลยนี่นี่นี่ใบเล็กนั่นใบใหญ่ครับ ถ้าในดูในชุดเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่าใบชุดแหลกๆออกมาเนี่ยจะใหญ่กว่าเนาะและชุดหลังอาจจะ มันก็เริ่มเล็กลงใช่ไหมพ่อ
มาจากการโดนสารบีบ
โดนสารไง
ครับ
โดนสารบีบ
เรื่องนี้ก็ให้เพื่อนชาวสวนลองนำไปพิจารณาดูเวลาทำสวนน่ะมันมีรายละเอียดเยอะจริงนะพ่อเนาะ
ได้ข้อสรุปยังคะใบเล็กใบใหญ่
ดินฮะดินแต่งทางดิน
ครับ
ถ้าใครอยากได้ใบใหญ่อะแต่ฤดูกาลนี้มันไม่ได้แล้วมันต้องตัดลูกเสร็จอะมันถึงจะสร้างได้ ตัดลูกเสร็จถึงจะสร้างได้เน้นใบหนึ่งให้มาก เน้นเน้นทำเน้นทำใบหนึ่งตั้งแต่ลูกยังไม่หมดต้นอ่ะ <laughs> ใบหนึ่งเนี่ยเน้นตั้งใจเน้นวางโปรแกรมตั้งแต่ยังตัดลูกไม่หมดอ่ะมันถึงจะได้นะ เริ่มจากปุ๋ยคอกบ้างเริ่มจากปรับปรุงบำรุงดินบ้างมันได้หมดนะการใส่หน้าดินการใส่ขี้เถ้าแกบการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะมันได้หมดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในกระบวนการทำใบใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็อย่าแบกลูก เพื่อให้แรงเขาเหลือตอนฟื้นใบหนึ่งบางครั้งคุยเรื่องทุเรียนเนี่ย บางครั้งไม่ใช่ว่าเราคุยไขว่ฤดูนะบางครั้งมันก็ต้องส่งไม้ต่อไปแบบยังไม่ถึงเวลานะ
ค่ะ
ยื่นไม้ต่อไปโดยที่ยังไม่ถึงเวลานะบางทีเราอธิบายกำลังอธิบายเรื่องเมื่อกี้เราเริ่มต้นเราคุยเรื่องดอกอ่าพอมามาจับประเด็นว่าอ่าเรื่องใบเล็กใบใหญ่อ่าเรื่องใบใหญ่ก็ต้องกลับไปตอนที่เขาเลี้ยงลูกอยู่และกำลังหมดลูกและกำลังตัดลูกเสร็จนะ
ค่ะ
เนี่ยเราจัดการตรงนั้นแหละ
มันคือใบที่จะเริ่มต้นฤดูกาลเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย ก็จากนี้ไปก็ภาวนาให้ไอ้ดินฟ้าอากาศเขา ยืนระยะนี้อุณหภูมิขนาดนี้ใช้ได้แล้วขอให้อย่าให้มีฝนตกแล้วก็รักษาระดับความเย็นขนาดนี้ไปเรื่อยๆอีกได้สักสามวันถึงห้าวันโอเค
ค่ะ
เป็นอาทิตย์ได้ยิ่งดีเนี่ยตอนนี้พอจะต้องเอายาฆ่าแมลงลงใบแล้วนะเนี่ยเพราะใบมันมีขยับอย่างเงี้ย เพี้ยจักจั่น เพี้ยไฟ
ใบมันเดินแล้วนะ
เนี่ยมันพร้อมที่จะวางไข่แล้วนะอาจารย์มันพร้อมที่จะวางไข่แล้วทีนี้ต้องถ้าจะเลือกยานะ ต้องเลือกกลุ่มยาที่ไม่เคยมีความร้อนหลีกเลี่ยงการใช้ยาในกลุ่ม อี ซี นะ ฝากบอกเพื่อนชาวสวนว่าถ้าใครมีใบอ่อนช่วงนี้แล้วต้องการจะพ่นในภาวะกลุ่มตายังผุบผุบโผล่โผล่อ่ะอย่าไปเอายาร้อนมาพ่นเขาใช้เป็นพวกกลุ่มยาเย็น
ค่ะ
ยาเย็นกลุ่มร้อน อี ซี กลุ่มเย็น เอส ซี ป่ะ
ไม่เสมอไปนะหลีกเลี่ยง อี ซี ตัวเดียวพวกไวออยพวกกำมะถันไม่ได้ให้เขาผ่านให้เขาคลอดก่อน <laughs> เนี่ยเราเอาเขาออกเนี่ยเดี๋ยวตอนเอาเขากลับเนี่ยไม่ไม่เหลือไม่ได้เท่าเดิมแล้วนะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้กลับไปราวๆหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เก่งแล้ว
หมายถึงไงพ่อ
พวกวัสดุคุมโคนเนี่ยพอเดี๋ยวพอดอกมาเต็มที่ก็เอาเป่ากลับละถ้าบางไปก็คงจะต้องไปซื้อฟางก้อนมาเสริมแล้วเพราะทุเรียนทำสารเนี่ยน้ำความชื้นต้องรักษาไว้ให้มากกว่าทุเรียนธรรมชาตินะ เพราะรากฝอยอ่ะเขาปม รากเขาเป็นปมส่วนไอ้พวกหน้าดินหรือขี้เถ้าแก่พอคงจะต้องรอไปจนกระทั่งเท่ากับขวดโค้กหรือเก้าปากแก้วอ่ะถ้าใส่ตอนนี้มันก็เหมือนกระตุ้นใบ
อืม
เออเหมือนแตกใบอ่อน มาผิดจังหวะเดี๋ยวมันก็เป็นดาบสองคมให้เราเหมือนกันนะ
ค่ะ โอ้ยทั้งอาทิตย์พ่อนี่ปลอดฝนแน่นี่
เลย
ค่ะ
ถ้าปลอดฝนอุณหภูมิก็จะต่ำลงอีก
ใช่พ่อ จะเย็นลงอีกอยู่
ยามาดูต้นนี้กัน ต้นมุมต้นเล็กเนี่ย มันได้แสงได้อากาศดีกว่าเขา
อยู่ข้างนอกอะ
ใบเล็กกว่าเขา
รับลมดีกว่าเขาด้วยนะ นู่นกลุ่ม ค่ะพ่อใช่นี่กลุ่มพี่ยาม
ตัวนี้ก็มาดีนะยามเนี่ยซ้อนมากับตาใบเลย
กิ่งเล็กๆนี่ ตาเดินดีจัง
เดินดีนะ
ค่ะพ่อ
ข้อสั้น
ค่ะตาเดินดีนี่นี่พ่อดูนี่พ่อ
ใบเล็กข้อสั้นอ่า อ่า ตอนนี้ชาวสวนน่ะที่ทำสารน่ะให้ปัจจัยกันมาเยอะจากทุกสวนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่เฉยๆถึงเวลาอยู่เฉยๆได้แล้ว
ค่ะ
เปลืองเหนื่อยดักดูดูลุ้นอากาศกัน อ่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วทำไปยุ่งกับเขามากเดี๋ยวเพี้ยนน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพี้ยนแตะนู่นแตะนี่เดี๋ยวเอ็น
เดี๋ยวเอ็นเพี้ยนอีก
เออเดี๋ยวเอ็นเพี้ยนถึงจะตัวท้ายสูงแต่ถ้ามีเอ็นสักห้าหรือสิบเท่านั้นแหละ
จบกัน
ใช่
ใบมาแน่นอน
เพราะตอนนี้เขาล่อแหลมนะเขาเหมือนทางแยกแล้วเนี่ยทางแยกสองแพร่งแล้วเนี่ยใบใบก็เดินนะถ้าใบไม่เดินตุ่มตาก็ไม่เกิดนะมันเป็นอย่างนี้ซะด้วย ไอ้ทุเรียนที่ใบนิ่งสนิทเขียวตันตึกแล้วใบใบไม่ขยับมาตุ่มตาไม่มาหรอก
อืมมันก็ต้องเดินทั้งปลายยอดเนาะ
เขาต้องเคลื่อนย้ายการออกดอกขาดจิ๊บก็ไม่ได้นะ
แล้วก็จุดเจริญ ค่ะ
ถ้าจิ๊บเป็นศูนย์เลยก็เคลื่อนไม่ได้เหมือนกันนะ
ต้องมีแต่มีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ
จำเป็นต้องมี
แต่ตาดอกอ่ะมันพัฒนาช้ากว่าตาใบนะ
ครับ
อ่ามันฟอร์มมาทิ้ง กว่ามันจะคลอดมาเป็นให้เราเห็นเป็นเป็นรูปเป็นร่างนี่ใช้เวลาหลายวันนะตาใบนี่มันเดินปุ๊ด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 มาเลยนะ
อืมตาใบมันเก่งนะหมอ ตาดอกมันต้องการอากาศเย็นๆ